หัวใจของคนไทยเนี่ยที่ปกป้องสถาบันเนี่ยแน่วแน่ไม่เคยเปลี่ยนใครจะมาใครจะไปสถาบันหลักของชาติต้องยังคงอยู่
ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเห็นบรรยากาศที่สนามช้างอารีนาครับลมหายใจของแผ่นดินวันสุดท้ายนะเมื่อคืนนี้มีฝนตกมาพรำๆ
อืม
แต่การแสดงดำเนินการต่อไปได้ครับแล้วนี่คือประชาชนจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงไปร่วมงานลมหายใจของแผ่นดินโอ้โหดูสิฮะใส่เสื้อสีเหลืองกันที่ภาพบรรยากาศสามสิบกรกฎาคมนะ
อืม ค่ะ
โอ้โหเขาคือเขาจัดอยู่หน้าสนามนะ
ค่ะ
นะแล้วรอบๆสนามเนี่ยคนเนี่ยเต็มเลยดูสิฮะ
อืม
อันนี้บรรยากาศเมื่อวานนะ
ค่ะ
นะผู้คนเดินทางไปเยอะมากแล้วแต่นั่งเต็มหมดนะใส่เสื้อสีเหลืองมีธงชาติไทยธงไตรรงค์ในมุมจากหลังวงออเคสตรา
ค่ะ
นี่แต่ละท่านนะไปด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมจริงๆนะฮะพี่น้องคนบุรีรัมย์
อืม
นะเป็นส่วนใหญ่เลยนะแล้วก็มีจากต่างจังหวัดไปที่จองไว้อะก็ไปนั่งชมกันนะนี่บรรยากาศเมื่อวานนะใส่เสื้อสีเหลืองนะบางคนใส่เสื้อของบุรีรัมย์ทีมเหย้าด้วยไอ้ทีมเยือนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ชุดใหม่ก็สีเหลืองนะ
แล้วนี่ โบกธงกันนะ
ค่ะ
สวยงามมากเมื่อวานนี้นี่บรรยากาศตั้งแต่เริ่มก่อนเริ่มการแสดงนะ
ค่ะ
นะคือเป็นทะเลสีเหลืองเลยเมื่อวานนี้อยู่หน้าสนามช้างอารีนา
ค่ะ
สวยงามมากครับนี่ยังไม่ได้เริ่มการแสดงเลยนะ
อืม
นะเขาถ่ายภาพมุมสูงให้เห็นว่าเนี่ย
ค่ะ
มากันพร้อมเพรียงแล้วด้วยจิตใจที่เบิกบานกันยังไงบ้างฮะเนี่ยใส่ชุดสวยมากฮะแต่ละท่านที่ไปนะนี่บรรยากาศนะแล้วก็ไปดูภาพตอนเริ่มการแสดงทีนี้ครับ
ค่ะ
นะนี่เริ่มโชว์ฮะแล้วก็มีการแสดงพูดถึงท้องถิ่นก่อนด้วยนะความงดงามของท้องถิ่นบุรีรัมย์รากเหง้าของคนบุรีรัมย์
ค่ะ
เพราะนี่คือคนบุรีรัมย์คนของคนนะ
อืม
ตามที่ประธานสโมสรบุรีรัมย์นะคุณเนวินที่ชอบกล่าวนี่กล่าวภาคขึ้นมาเป็นการโชว์ดนตรีนะโอ้โหเพราะมากครับ
อืม
แล้วก็ประกอบการแสดงแมปปิ้งนะตรงด้านหลังฮะเป็นเหมือนจอแต่ใช้อัฒจันทร์เนี่ย
อืม
แต่ใช้สนามกีฬาเนี่ย
ค่ะ
สเตเดียมเนี่ยเป็นจอนั่นคือสเตเดียมนะที่เป็นจอ
ค่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีฮะโอ้โหท่านผู้ชมฮะขนลุกนะฮะนะนะฮะ
ข้าวร พุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนพระภูมิปานบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุ
ดูสิฮะ ขนลุกเลยฮะ นะแล้วก็ช่วงทำการแสดงฮะ
ขษา
The Musical แล้วก็การแสดงก็ร้อยเรียงเรื่องราวฮะ มีพระราชกรณียกิจต่างๆของในหลวงรัชกาลที่สิบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมคงคุ้นตาเนี่ยนะปั่นจักรยานนะฮะแล้วก็มีอุทยานรอสิบรอเก้าเห็นไหม
ค่ะ
นี่ประกอบการแสดงฮะ
ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี แค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิด เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ มองโลกด้วยมุม
สวนสัตว์ใหม่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ประชาชนไปเนี่ยก็ได้ทั้งอรรถรสสุนทรียภาพดนตรี นะแล้วก็อิ่มใจฮะ
ค่ะ
นี่โอ้เป็นการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจมากนะ แล้วก็ตอนท้ายฮะ นะตอนท้ายนี่ก็ ร้องเพลงแล้วก็มีพลุนะตอนท้ายนะ
ค่ะ
นี่ อลังการมากฮะแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจไปด้วยครับ
ค่ะ เพลงเพราะด้วย
สืบสานรักษาต่อยอดขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ค่ะ
และนี่คือประมวลภาพบรรยากาศฮะลมหายใจของแผ่นดินการแสดงมิวสิคัลเทิดพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่ที่ช้างอารีนาเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคม นะรอบสุดท้ายเมื่อวานฮะ
ค่ะ
จัดใหญ่มากฮะ นะโอ้โหน่าภาคภูมิใจมาก นะแล้วก็พี่น้องที่เดินทางไปเนี่ยก็ได้ประสบการณ์ร่วมที่เต็มเปี่ยมอย่างที่สุดฮะ
ค่ะ
นะ มีคุณเนวินชิดชอบนะขึ้นไปกล่าวด้วยเมื่อวานนี้อันนี้ชุดเยือนของทีมบุรีรัมย์
ค่ะ
นะ แล้วก็มีดารามีคนดังไปเมื่อวานนี้นะ
อืม
นะมีหลายคนนะฮะ นะมีพี่ดูไปสัมภาษณ์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายท่านนะ
อืม
นะที่เดินทางไปเนี่ยพี่ดู
ค่ะ
นะ นะมีลูกชิ้นยืนกินนะ
ค่ะ
นะให้กินด้วยเมื่อวานนี้
อ๋อ
นะแล้ววันก่อนไงที่มทหนึ่งไป
มิสแกรนด์บุรีรัมย์ น้าเน็กค่ะ
นะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะไปร่วมในการ
ค่ะ
แสดงดนตรีด้วยนะ
ค่ะ
นะ นี่นี่นี่ไปยินดีกับน้องๆแล้วก็สองคนนี้ฮะ
ค่ะ
นะ
อืม
ลุงเนวินกับลุงหนู
ลุงหนู <chuckles>
<laughs> นะซึ่งลุงหนูเนี่ยขึ้น
ค่ะ
เป็น
คอนดักเตอร์
conductor ด้วย
ค่ะ
นะในในตอนนั้นเนี่ย แล้วก็เป่าแซกโซโฟนเพลง
ค่ะ
สดุดีจอมราชา นะบนเวทีวันก่อนนะ
ค่ะ
มวลบรรยากาศมาให้ฮะเต็มอิ่มนะเดี๋ยวเราต้องพักครู่เดียวฮะกลับมาช่วงหน้า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ